สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับร้านเบสเครื่องครัวเชียงใหม่ของเรานะครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมส่งมอบงานของระบบดูดควันนะครับ เป็นสแตนเลสเกรด304ครับผมตัวนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนครับผมวิธีการใช้งานก็จะวันนี้ก็จะควบคุมมอเตอร์ผ่านระบบตู้ control นะครับตู้ control ตัวนี้ก็จะมีไว้ช่วยป้องกันในกรณีที่เกิดปัญหากระแสไม่เพียงพอหรือว่ามี ความผิดพลาดต่างๆเกี่ยวกับมอเตอร์ครับตู้ตัวนี้ก็จะคอยตัดไฟเพื่อจะ save มอเตอร์ของเรานะครับ วิธีการทำงานก็แยกปุ่มให้ชัดเจนนะครับก็สตาร์ทเลยครับ ตัวฝาชีตัวนี้ก็มีชุดส่องสว่างให้เราสองชุดนะครับผมก็กดซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกำลังการดูดกันนะครับ นี่นะครับบล็อกเลยนะครับ ค่อนข้างจะแรงนะครับ ครับผมส่วนมอเตอร์ที่เราใช้เนี่ยผมก็จะเป็นตัวมอเตอร์สายพานด้านบนนะครับ เดี๋ยวดูการติดตั้งของเราด้วยนะครับ มอเตอร์ก็เป็นพอนะครับ เยอะนะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจนะผมระบบดูดควันภายในอาคารแบบนี้เราก็สามารถติดต่อมาที่เบสเครื่องครัวเชียงใหม่ได้นะครับผมหรือว่าโทรศัพท์มาที่เบอร์ 086-4298198 ได้นะครับ แข็งแรงทนทานผมมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว Line @bestkitchen หรือโทร 086-4789069 086-4298698 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ